ครับ สวัสดีครับ วันนี้จะมาเฉลยข้อสอบ Pat หนึ่งมีนาห้าสองนะครับ โจทย์กำหนดให้เอกภพสัมพัทธ์คือ universe เท่ากับเซตของเซตหนึ่ง สอง เซตหนึ่ง สาม เซตสอง สาม ข้อใดต่อไปนี้ถูก พี่แบงค์บอกว่าพอเห็น choice แล้วเนี่ยมันเป็น for all for all all x all y อะไรพวกนี้ มาทบทวนกันหน่อยละกัน พยายามท่องจำนะครับ พี่แบงค์จะเขียนให้ครบทุกตัว all x all y เช็คยังไง แล้วก็ all x some y แล้วก็ some x all y แล้วก็ some x some y มันเป็นสี่ quadrant อย่างนี้พอดีเลยที่พี่แบงค์เขียนบ่อยๆ all x all y คือ x ทุกตัว คู่ได้กับ y ทุกตัว คู่ได้กับ y ทุกตัว แต่วิธีเช็คของเราเนี่ย เราไม่ได้เช็คอย่างนี้ใช่ไหมครับ วิธีเช็คคือขอเจอ ขอเจอหนึ่งคู่ ที่เท็จ ก็จะตอบเท็จ อันนี้คือของวิธีเช็คอันนี้นะครับ ขอเจอหนึ่งคู่ ขอเจออย่างน้อยหนึ่งคู่ ที่เป็นเท็จ ก็จะตอบเท็จละ แต่เวลาเราพูดสั้นๆ ก็คือขอเจอหนึ่งคู่นะโอเคไหมครับ ทีนี้ all x some y ในข้างขวามือ all x some y คือ x ทุกตัว ต้องมีคู่ หมายถึง x ตัวเนี้ยอาจจะคู่กับใครก็ได้ใน y แต่มันจะต้องมีคู่ของมัน จะใช้ y ซ้ำกันหรือ y ไม่ซ้ำกันก็ได้ โอเคนะครับ แต่ทีนี้ถ้าข้างล่าง some x all y หมายถึง มี x อย่างน้อยหนึ่งตัว ก็คือขอเจอสักตัวหนึ่งน่ะที่เป็น x ที่มันที่คู่ได้กับ y ทุกตัว หรือถ้าเป็นแผนภาพมันก็จะเป็นอย่างนี้ คือต้องมีเจอหนึ่งตัวที่มันกระจายออกไปได้ครบทุกอันเลย ส่วน some x some y คืออะไร some x some y คือขอเจออย่างน้อยหนึ่งคู่ ที่เป็นจริง ก็จะตอบจริง โอเค นี่คือสี่ตัวของ all x some y นะครับเอ่อของประโยคบ่งปริมาณสองตัวพร้อมกัน เรามาดูในข้อหนึ่ง โจทย์บอกว่า all x all y และ x intersect y ไม่เท่ากับเซตว่าง พี่แบงค์บอกว่าคำว่า x intersect y ก็หมายถึงเอาพวกนี้มา intersect กันโดยจับคู่บ้าง จริงไหม ถ้าพี่แบงค์เอาเซตหนึ่ง สองยกตัวอย่างเช่น เอาหนึ่ง สองมาคู่กับหนึ่ง สามยังไงก็มีหนึ่งซ้ำกันถูกปะครับ เอาหนึ่ง สองมาคู่กับสอง สามอ่ะ ยังไงก็มีสองซ้ำกัน คือถ้าเราสังเกตดูดีๆในพวกนี้มันเป็นตัวที่มันไอเนี้ยหนึ่งก็หนึ่งถ้ามองอย่างนี้นะครับ ในวงเล็บแรก ในปีกกาแรกหนึ่งมันซ้ำกันหนึ่งตัวนี้ปะแต่ถ้าเป็นวงเล็บแรกกับวงเล็บสุดท้ายก็คือสองกับสามแล้วถ้าเออขอโทษครับสองกับสอง สองมันต้องมาเชื่อมกับสองเห็นปะส่วนวงเล็บสุดท้ายอ่าส่วนวงเล็บกลางกับวงเล็บสุดท้ายเซตของอันที่สองกับเซตของอันที่สามก็มีสามซ้ำกันน่ะไม่ว่ายังไงก็ตามถ้าเราเลือกตัวไหนมาก็ตาม มันจะต้องมีตัวซ้ำกันเสมอ หรือแม้แต่ตัวมันเองซ้ำกับตัวมันเองอ่ะแน่นอนอยู่แล้วอ่ะมันก็ต้องมีตัวซ้ำกันแน่ๆดังนั้นไม่ว่ายังไงก็ตาม ประโยคนี้มันต้องไม่เท่ากับเซตว่างเนี่ยมันเป็นจริงครับ ทุกๆคู่ที่เกิดขึ้นได้ ดังนั้นข้อหนึ่งเป็น choice ที่ถูก ทีนี้พี่แบงค์มาเช็ค choice อื่นให้เราดูได้ด้วยละกันนะครับ ถ้าเป็น choice สองมันบอกว่า all x all y ของ x union กับ y x union กับ y แล้วเท่ากับ universe เราบอกว่าวิธีเช็คเช็คคือขอเจอหนึ่งคู่ที่เท็จถูกปะพี่แบงค์เอาง่ายๆเลยนะ ถ้าเอา x กับ y มันเท่ากันน่ะ เอามา union กันน่ะ มันได้อะไรอ่ะ มันก็ได้แค่หนึ่ง สองอ่ะ แล้วถามว่ามันจะเท่ากับ universe ไหม universe มันมีสามตัวครับ หรือจริงๆเอาคู่ไหนก็ได้นะ มา union กันเนี่ย ยังไงก็ตามเนี่ย มันไม่เท่ากับ universe หรอก เพราะว่า เพราะว่าพอเอามา union กันเนี่ยครับ มันจะกลายเป็นเซตเล็กๆที่เป็นหนึ่ง สอง สามแบบนี้ มีสามตัว แต่มันไม่ใช่ว่าเป็นเซตหนึ่ง สอง เซตหนึ่ง สาม เซตสอง สามแบบนี้เลย ดังนั้นยังไงก็ตามไม่ว่าใช้คู่ไหนข้อสองก็ผิดทางนั้นนะครับ โอเค ข้อสาม ข้อสามพี่แบงค์ขอลบตัวนี้นะครับ ข้อสามมันไปเกี่ยวข้องกับด้านล่างละเอ่อด้านขวามือ ข้อสามโจทย์บอกว่า all x some y y ไม่เท่ากับ x และ y เป็น subset ของ x เอา x sum y พี่แบงค์บอกว่า x ทุกตัวต้องมีคู่ x ทุกตัวต้องมีคู่ มันต้องทำให้ถูกข้างหน้าและถูกข้างหลังด้วย ยกตัวอย่างเช่นถ้าพี่แบงค์ให้ x คือเซตหนึ่ง สอง ถ้าการที่ y มันจะไม่เท่ากับ x เนี่ย พี่แบงค์ก็ต้องไปเลือก y เป็นตัวหนึ่ง สามหรือไม่ก็สอง สาม y ต้องเป็นเซตหนึ่ง สามหรือไม่ก็ต้องเป็นเซตสอง สามแต่ถามว่าเซตหนึ่ง สามอะครับ คราวนี้มันถูกข้างหน้าอยู่นะ แต่ข้างหลังมันถูกไหมอะเซตหนึ่ง สามเป็นสับเซตของของเซตหนึ่ง สองไหม เวลาเช็คเซตเอ่อเป็นสับเซตเช็คไงครับจำได้ไหม ให้ถอดปีกกาด้านซ้ายออกไป แล้วดูว่าตัวมันไปอยู่ไหมหนึ่งนะอยู่ แต่สามไม่อยู่ ดังนั้นตัวนี้ก็ไม่ใช่สับเซตก็ใช้ไม่ได้อีก แล้วถ้าเปลี่ยนใจไปเช็คสอง สามล่ะ ถ้าไปเช็คเป็นสอง สาม สอง สองอยู่ไหม สองมันอยู่ แต่สามล่ะ สามก็ไม่อยู่อยู่ดีอ่ะ แปลว่าตัวนี้ก็ไม่เป็นสับเซตละ เราบอกว่า x ทุกตัวต้องมีคู่ แค่เราเช็คตัวแรกมาก็ไม่มีคู่แล้วอะครับ แปลว่ายังไงก็ตามประโยคนี้ก็ผิด ทีนี้ถัดมา ถัดมา ในประโยคข้อสี่ เราบอกว่า some x all y y ไม่เท่ากับ x และ y เป็นสับเซตของ x เราบอกว่าต้องมี x อย่างน้อยหนึ่งตัวที่คู่ได้กับ y ทุกๆตัวเลยใช่ไหมเมื่อกี้ถ้าเป็นเซตหนึ่ง สอง อย่างที่บอกอะครับ y มันต้องไม่เท่ากับ x อะเซตหนึ่ง สอง ถ้าให้เราให้ x เป็นเซตหนึ่ง สอง y อะเป็นเซตหนึ่ง สองได้ไหม y ก็เป็นหนึ่ง สองไม่ได้แล้ว แค่นี้ก็ผิดแล้ว แล้วถ้า x เป็นเซตสอง สาม เอ่อหนึ่ง สามอะ y มันก็ห้ามเป็นหนึ่ง สามอีกใช่ไหมครับ เพราะไม่งั้น y ก็เท่ากับ x แล้วถ้า x เป็นสอง สาม y มันก็ห้ามเป็นสอง สามอีกอะเพราะฉะนั้นมี x หนึ่งตัว มี x อย่างน้อยหนึ่งตัวที่คู่ได้กับ y ทุกตัว จริงไหม ไม่จริงเลย เพราะพวกนี้อย่างน้อยๆมันคู่กับตัวมันเองไม่ได้ แปลว่าข้อสี่ก็ผิด ดังนั้นคำตอบข้อนี้เลยตอบข้อหนึ่งครับ หลักการตรงนี้เป็นสิ่งสำคัญมากนะครับ ในการหาตัวบ่งปริมาณ ระวังด้วยมันออกข้อสอบค่อนข้างบ่อยทีเดียวนะครับ